ประวัติและตำนาน ตามตำนานเล่าว่าพระอุปคุตบวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุเจ็ดขวบและบรรลุอรหัตผลในเวลาต่อมา ท่านมีบทบาทสำคัญในช่วงรัชสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอินเดีย เมื่อพระเจ้าอโศกต้องการจัดงานฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์และพุทธสถานทั้งหมดทั่วชมพูทวีปเป็นเวลาเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน แต่เกรงว่าจะมีมารและอุปสรรคมาขัดขวาง จึงได้ทูลขอให้พระสงฆ์ไปนิมนต์พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์มาคอยกำจัดมาร พระสงฆ์ได้นิมนต์พระอุปคุตซึ่งขณะนั้นจำศีลภาวนาอยู่ในสะดือทะเลลึก ด้วยฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ ท่านจึงได้รับอาราธนาให้มารับภาระนี้ พระอุปคุตได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการปราบมารและเหล่าภูตผีปีศาจต่างๆ ที่มาขัดขวางงานสมโภช ท่านใช้กลวิธีต่างๆ ที่ชาญฉลาดและเหนือกว่า จนในที่สุดสามารถทำให้มารยอมจำนนได้สำเร็จ หลังจากที่งานสมโภชสำเร็จลุล่วงด้วยดี พระอุปคุตจึงกลับไปจำศีลภาวนาอยู่ที่กลางสะดือทะเลในกุฏิแก้ว ซึ่งเชื่อว่าท่านยังคงจำศีลอยู่จวบจนปัจจุบัน